เปิดนาทีคุมตัวเบนซ์เรซซิ่งเข้าคุกอีกรอบ ส่องเฟซเจอโพสต์เด็ดคล้ายปลุกใจ หลังศาลอุทธรณ์ตัดสินแก้โทษจำคุกนายอัครกิตติ์ วรโรจน์เจริญเดช หรือเบนซ์เรซซิ่ง อดีตสามีนักแสดงสาวแพท ณปภา เป็นเวลากว่า 36 ปี ฐาน 8 เดือน สมคิดฟอกเงินยาเสพติดจากกรณีเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน 2559 ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2560 ต่อเนื่องกัน จำเลยกับพวกสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้น วางแผนแบ่งหน้าที่กันทำจัดหาลำเลียงยาบ้า 140,000 เม็ด ไอซ์หนักกว่า 19 กิโลกรัม ส่งให้ลูกค้าและเครือข่ายรวมทั้งจัดการด้านการเงิน ซื้อขายยาเสพติด โดยเปิดบัญชีธนาคารฝากถอนโอนเงินกับนายณัฐพล นาคคำ หรือบอย ที่ศาลพิพากษาลงโทษไปแล้ว คืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา 18 นาฬิกา เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ได้คุมตัวเบนซ์เรซซิ่งจากห้องควบคุมศาลอาญาไปยังทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง โดยมีครอบครัวเบนซ์อาทิมารดา พี่ชายและพี่สาวมาคอยให้กำลังใจ ซึ่งจากการสอบถามมารดาของเบนซ์บอกว่าไม่ได้ยื่นขอประกันตัว เพราะเตรียมหลักทรัพย์ไม่ทัน โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา เบนซ์ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กคล้ายให้กำลังใจตัวเอง ระบุข้อความว่าความกลัวจะกักขังตัวเรา แต่ความหวังจะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสรภาพ